เอาจริงยายจ๋าเข้าใจนะการที่ดูแลพ่อแม่เนี่ยคนที่อยู่ใกล้ชิดน่ะเหนื่อยกว่าเรานะมุมมองเขามองนะ คนอยู่ไกลก็เหนื่อยคนละแบบหนักสุดคือคนอยู่ใกล้นะคะอันเนี้ยยายจ๋าเข้าใจเพราะปัจจุบันเนี่ยยายจ๋าต้องดูแลพ่อปู่นะคะ แถมไม่มีใครส่งเงินให้ด้วยเนาะ ไม่มีใครส่งเงินไม่มีใครให้เงินยายจ๋าด้วยนะคะเขาก็ดูแลแต่เราดูแลภาคปฏิบัติเนาะอันนี้ยายจ๋าก็เข้าใจนะคะชีวิตของครอบครัวที่ต้องดูแลพ่อแม่เจ็บป่วยแต่คนเราอ่ะมันคนละหน้าที่ถ้าเราพูดและเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายอย่าลืมนะคนไกลส่งเงินช่วยพ่อแม่ถ้าพ่อแม่เจ็บป่วยดูแลจริงๆถึงเวลานั้น เราก็ต้อง support คนดูแลด้วยนะ double คูณ2เพราะฉะนั้นคนเงินก็ขาดไม่ได้คนดูแลก็ขาดไม่ได้แล้วทำไมไม่เห็นหน้าเข้าหากันเหนื่อยกอดคอกันเนาะ ขอบคุณซึ่งกันและกันเหมือนยายจ๋าขอบคุณน้องเสมอ นะคะ มันย่อมดีกว่าไหมการรักษากายใจของกันทั้งสองฝ่ายเพราะว่า คนไกลก็ลูกคนใกล้ก็ลูกนะคะถ้าเราไม่มาอยู่ตรงนี้เงินทองไม่มีจะเอาตรงไหนมาดูแลพ่อแม่ให้สุขอยู่สบายอายุยืนยาวได้ถ้าเปรียบเทียบเลยนะย้อนตัวยายจ๋าเองเลยนะถ้าไม่ได้ผัวฝรั่งพ่อยายจ๋านะไม่ได้เพิ่งตาย เดือนพ.ศ. 2019หรอกคงตายตั้งนานแล้วแม่ยายจ๋าก็คงตายตั้งแต่อายุ53แล้วนะคะเพราะการรักษาเนาะในช่วงสมัยนู้น เนี่ยลองย้อนและลองนึกซิมันเหนื่อยกันทั้งสองฝ่าย ทุ่มเทไปคนละอย่างคนไกลส่งเงินตัดใจไม่ได้ดูเพราะต้องใช้ทั้งแรงทั้งเวลาหาเงินเพื่อที่จะเข้าไปดูแลนะคะ พ่อแม่แล้วก็ support คนที่ เป็นตัวแทน รู้ไหมว่าคนไกลนะถึงแม้ช่วยได้ด้วยเงินถึงแม้ยายจ๋าไม่ได้โดนตำหนิจากพี่น้องยายจ๋าก็ยังรู้สึกมีแผลในใจนะคะคนไกลนะ ปมด้อยในใจเพราะเราอยู่ตรงนั้นไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วอะเงินสำคัญ นะถ้าเรากลับไปแต่ตัว คิดสิทุ่มเทสิ ค่าตั๋ว 3-4 หมื่น 50,000 ค่าใช้ตัวเองต้องไปสรุปแล้วตัวเองต้องตัดใจตรงนี้เพื่อที่จะเอาเงินเหล่านี้ไปทุ่มไปกองอยู่ตรงนั้น นะจริงอยู่ทุกคนไม่ไปบอกพี่บอกน้องหรอก นะในคำอธิบายโดยละเอียดเนี่ยแต่ก็อยากฝากนะคะฝากเนาะบอกท่านนะคะพี่น้องพ่อแม่ทางไทยจงเข้าใจลูก แล้วยิ่งพี่ๆน้องๆที่เป็นตัวแทนจงเข้าใจนะคะ ยิ่งคนมีน้อยเนี่ยยิ่งคิดเลยเลิกเลยว่าจะมายอมเสียเงินเพื่อที่จะให้ตัวเองไปนะร้องไห้ทั้งน้ำตาสู้งานเพื่อที่จะผลิตเงินที่ไม่ให้ขาด นะเพื่อที่จะลงไปรักษาพ่อแม่ยามเจ็บป่วยเพื่อที่จะประคอง ให้พี่ให้น้องมาเติมความสุขทดแทนหัวใจคนอยู่ไกล นะคะเหนื่อยหนักแค่ไหนนะ เนาะก็สู้ก็ทนขอเพียงแค่พี่น้องเข้าใจ ยายจ๋าขอบคุณพี่น้องเสมอรู้ว่าเขาเหนื่อยนะคะ แล้วก็อยากฝากเนาะทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ลูกๆนะคะ พี่ สาวน้องสาวของท่านที่อยู่แดนไกล ฟังเหตุและผลทางนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าพูด ง่ายๆเงินไม่ได้หล่นมาจากฟ้า เงินกว่าจะได้หาได้แต่ละบาทก็เหนื่อยเช่นกันและหัวใจเนี่ยแสนเจ็บปวดขนาดไหนยิ่งโดนเหยียบย่ำจากครอบครัวพี่น้องเอ้ยฝากคิดเด้อพ่อแม่กับพ่อแม่นำกันนะคะเห็นอกเห็นใจกันให้กำลังใจกัน ดีกว่าบ่ค่อยวานะ เศร้าเด้